Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game กับเกมการต่อสู้ dinosaur สุดแสนจะตื่นเต้นเร้าใจบนมือถือนะผม ก็ตอนนี้ก็เห็นไหมว่าบอสของผมตอนนี้ก็เลเวล 41 แล้วนะผม <laughs> โดยเฉพาะเจ้าโอเมก้า09 นี้นะผม การที่เราได้เลเวล 41 เนี่ยจะทำให้เราสามารถปลดล็อก skill ได้นะผมนี่ก็เรียกว่ามี skill เพิ่มนะผม ก็เป็น skill ตวาดนะผมของผมตอนนี้นะ <laughs> ก็เรียกว่าเจ๋วจำสุดๆนี่ไงเห็นไหม skill จะทำการเปิดล็อกนะผม แล้วถ้าพูดถึงพวกเลเวลต่างๆเนี่ยก็คือตอนนี้ผมก็เลเวล max แล้วนะผมก็คือเลเวล 99 นะ แต่ยังมีอะไรที่ติดค้างอยู่อีกเยอะแยะเลยนะสำหรับการทำเลเวล <laughs> นั่นคือตรงนี้นะผมเพิ่งตีไปถึง battle 95 เองนะผม ดังนั้นเรามาปลดล็อกตัวกันดีกว่านะในช่วงเวลาสบายๆตรงนี้นะผมนั่นก็คือเจ้า ชื่ออะไรอะMEGATHERIUM นะผมนั่นก็คือเจ้าสล็อตยักษ์นั่นเองสล็อตหรือหมีวะกูว่าน่าจะเป็นสล็อต <laughs> เอามาตีปลดล็อกกันดีกว่าไหนๆก็ไหนๆนะผม ก็ยกเดียวเท่านั้นที่เราจะปลดล็อกมันนะ เราต้องแบบว่าให้สมศักดิ์ศรีนะไง <laughs> เรียกว่า battle stage มึงก็ต้องตีด้วย ถึงจะเลเวล 99 ก็ตามนะผม เล่นไม่น่ายาก เราก็ต้องเอา ไม่ต้องให้มันเปลี่ยนหนีใช่ไหมไม่ให้มันเปลี่ยนหนีเราต้องมีพืชดิครับ เราต้องมีพืชนะ ดังนั้นง่ายทีเดียว เอา โดโด้ดีกว่า <laughs> โลดิกัสมันจะโหดเกินไป เอาโดโด้ก็แล้วกัน โดโด้อยู่แถวไหนวะเนี่ย เจอแล้วนะผม เอาโดโด้ไปตัวหนึ่ง จากนั้นเราก็ต้องมีนุกสักตัวหนึ่ง2,300ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะ 2,300ไม่เยอะเท่าไหร่500ก็ไม่ไหว <laughs> 500ไม่ใช่ว่าจะไหว มันต้องใช้ stack เยอะไงดังนั้นก็เลยต้องเอาเพลาโดดอนไปก็แล้วกันนะผม581ก็ยัง500อยู่ดีอ่ะโถ่เอ้ย500เพิ่ม700ไหวแล้วไหวแล้วสู้ได้ แล้วก็พอผมเอาเพลาโดดอนเสร็จแล้วปุ๊บผมก็ต้องมี 2,500 กับ 3,300 ใช่ไหม2,500 กับ 3,300 นี่ต้องมีพืชนะ พืชนี้ต้องเอาจริงเลยนะ544ก็น่าจะได้แล้วแหละ น่าจะไหวแล้วนะ ดูจากทรงแล้ว มาลุยกันดีฝ่ายนะผม <laughs> เราจะไม่เล่น Battle Stage ก็คงไม่ได้ เพราะว่ามีหนึ่งตัวที่เรายังไม่ได้ปลดล็อกยังไงล่ะ ออกมาออกตะบนแกจะใส่อะไรก็ใส่เข้ามาได้เลย <laughs> ฉันมีโดโด้พร้อมจะรับมืออยู่แล้ว เอื้อตายไปตัวหนึ่ง <laughs> แต่ไม่กลัวหรอกเรามีเป็นฝูง เดี๋ยวก็ออกมาอีกป้องกัน1ป้องกัน2นะผม แล้วก็เอาโรดิกัสมาดีกว่าเผื่ออาจจะปราบนกได้ก็ได้นะผม <laughs> คิดผิดไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะฉันเตรียมมาให้แกอยู่แล้ว ตัวที่จะล้มก็แค่เก็บ stack ครบแล้วนะผม อะไรมันจะง่ายขนาดนี้ <laughs> เรียกว่ามันนี่ไม่เก็บ stack ใดๆทั้งนั้น อยากให้เราปลดล็อกไปง่ายๆใช่ไหมโจมตี3โดนสิครับงานนี้เอื้อเหลือตัวเดียวเท่านั้นโดโด <laughs> เหลือจ่าฝูงตัวใหญ่สุดเปลี่ยนตัวสิครับ จะอยู่ได้ยังไงอ่ะ872ฝนก็ตกมึงก็บินซะสูงเดี๋ยวฟ้าก็ผ่าหัว <laughs> 1 2 3นะผม แล้วก็เหลือไว้เพื่อนหมดเลยเอาได้มึงตายทีนี้ <laughs> จิกก็ให้ไม่นะตัวเพราโดดอนเองเนี่ยผมยังไม่ได้ DNA ดาวเลยนะผม เรียกว่าโอ้โห ทำยากจัดๆ <laughs> แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่งก็แจกอยู่ดีมาเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอโจมนี่ครับเอาไว้ทำไมอ่ะโอ้โหเอ้ยโจม5ไปเลย ให้มันรู้ถึงความเก่งของเรา <laughs> ไม่ตายก็จุกเจ็บอ่ะนี่เกือบอ่ะนิดเดียวเท่านั้นเหลือแค่225นะผมเอาแน่มี6โอ้โหงี้มันก็ยอดเราเลย <laughs> โจมตีแค่5เท่านั้นแต่ไม่กลัวโจมตี5โดนนี่ครับงานนี้ เอื้อเหลือ1ใช่ไหมจำเอาไว้ <laughs> ใครว่าฉันจะล้มแกไม่ได้ไม่มีทาง <laughs> โดโด้นี่แหละตัวที่เก่งที่สุดของฉันตายซะเถอะอย่าอยู่เลย เรียกว่าออกมาตัวเดียวซะงั้นน่ะนึกว่ามันจะเพิ่มไม่เพิ่มใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรจิกเอาก็ได้ให้บิดละเรียบร้อยนะผม เรามีต้อง3ชีวิต5ชีวิตไม่กลัวอยู่แล้วจริงป้องกันแล้วเปลี่ยนตัวนั้นออกมาก็ได้นะเฮ้ยป้องกันไม่อยู่ <laughs> ก็เหลือตัวเดียวแล้วมันมี5ลืมไปโจมตี3โดนสิครับเอื้อเรียบร้อยโดโดไปแล้วนะผม แต่ก็ทำให้เราชนะได้แบบ ไม่ยากเย็นเท่าไหร่จัดการมัน ฟูกุอิซอรัส เรียกฟูกุยก็ได้นะแล้วแต่ใครจะถนัดโอ้โหฟาดห่างไป2ทีนกตัวกระต่อยมึงฟาดห่างไป2ทีนะแล้วนะผมเดี๋ยวจะ ก็ได้190เลยเหรอได้เยอะจัดจัดปลดล็อกนะผม MEGATHERIUM ว้าว ก็เข้ามาแล้วนะผมมี6,900นะผมในการที่เราจะฟักมันนะผมแต่เครื่องฟักเราก็ full attack นะผมอุ้ยตัวมันเป็นงี้นี่เองตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อ่ะมาเวลาเหลือเยอะนะผมดังนั้นไปเล่นแพ็กกันต่อดีกว่านะผมก็เห็นไหมผมเพิ่งจะได้ไปใบเดียวเองนอกนั้นยังไม่ได้เลยแล้วเหลือ5วันเท่านั้นนะผมดังนั้นไล่ตีแพ็กกันก่อนดีกว่าเอาแพ็กนี้นะผมตีค้างเอาไว้นะก็เอ้ยเดี๋ยว เอ้ยอันนี้ก็น่าเล่นนะ stage 69นะผมเอาซะหน่อยดีไหมผมว่าเอาซะหน่อยโอ้ย โหดเกินไปไหมเนี่ย <laughs> อะไรจะโหดขนาดนี้ แต่สำหรับผมว่าไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่เล่นอันนี้ดีกว่ามั้งไหนๆก็ไหนๆละไล่เก็บเลยดีกว่า เราต้องมีน้ำสักหนึ่งตัวนะผมโอเคพอเรามีน้ำเสร็จแล้วเราก็ต้องโอ้โหแม่งต้องเอาจริงเอาจังกันซะหน่อย <laughs> นุกอีกแล้วอ่ะนุก อุ้ยมี 1,400 เองโอ้โหอะไรก็ปราบได้เอาอะไรไปก็ปราบได้ 1,400 2ตั้มก็ตายแล้วนะผมแล้วก็เราต้องมีน้ำนี่แม่งต้องทรงพลังเลย 6,300 นะผม 6,300 นี่เรารับ damage ได้1ที <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงอะต้องอื้ออย่างเดียวเอาตัวนี้ไปดีกว่า900ไว้ใจได้มากฝ่ายนะผมมาลุยกันดีกว่าดูซิว่าเราจะไหวไหมไม่ได้ว่ะ DNA ต้องพัน แนวเนี่ยมากเลยตรงนี้ดีนะผม <laughs> เรียกว่ามึงจะโหดไปไหนไม่กลัวอยู่แล้วเก็บ stack ไว้นะผมเอาเลย อยากจะปะทะ อยากจะเจ็บตัวก็ได้เข้ามาได้เลย นี่นะเก็บไว้3นะผมอุ้ยมันก็กลัวเราเหมือนกันนี่แค่เลือดเยอะเฉยๆใจแม่งก็ฟัดเลย <laughs> ใจมันไม่ได้เลยอ่ะมาเลย อุ้ยเห็นไหมบอกแล้วใจมันไม่ได้จริงด้วยอ่ะเดี๋ยว มันต้องป้องกันแน่ๆผมป้องกัน2กันเฮ้ยมันไม่ป้องกันด้วยลุงที่โจมตีมันก็ดีอ่ะโอ้โหมันมี6นะผมแต่ว่ามันล้มเราไม่ได้ง่ายๆแน่ๆโจมตี5เหลือ1 <laughs> มันคิดว่ามันจะรอดจากตรงนี้ไปได้ มันคิดผิดแล้ว ไม่ได้รอดไปได้ง่ายๆหรอกจะบอกให้ พลังโจมตีตอนนี้มี600ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4ตัดกำลัง <laughs> ทำการตัดกำลังนี่นะโอ้โหเพราะเราเหลือหลายชีวิตไงไม่กลัวได้แค่600เท่านั้นบ้าบอจริงๆแต่ว่าสู้ได้เอาได้มา โจมตี4โอ้โหมันเจ็บใจเอาจริง เจ็บใจเอาจริงให้ไม่ได้อย่างนี้ดิมันไม่คิดจะเปลี่ยนตัวเลยว่ะ ผมว่าเราจะจัดการมันไม่ได้ว่ะเราต้องเปลี่ยนตัวว่ะเราต้องเปลี่ยนตัว <laughs> เราต้องเปลี่ยนตัวทรงนี้ โจมตี1โจมตี2แล้วก็โจมตี3นะผมสบายเลยจริงแล้วก็มี600เราป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3นะผมแล้วเก็บไว้ให้เพื่อนไว้เปลี่ยนตัวออกมานะผมนี่ stack ไม่ครบไงเอาได้ <laughs> จะไม่กลัวแกอยู่แล้วไอ้ปากบานไอ้นี่เอา legend ระดับ3มาเล่นกับเรา <laughs> ไม่ได้อย่างเงี้ย มาเลยดีนะมันเลือดมันไม่เยอะเท่าไหร่เอาสิ <laughs> วัดใจสุดๆเอาแล้วผมบอกแล้วต้องมี stack ไว้เปลี่ยนตัวโอ้โหตัวไม่เพิ่มอีก โอ้ยทำร้ายจิตใจกันมากเลยเนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไรนี่ห่างชี้ไปก่อนให้มันรู้ว่าเราเก่งแค่ไหนเราต้องเอาห่างชี้ขึ้นไปข้างบนมามี7แน่โอ้โหมีเยอะมาก โจมตี5เหลือ2อีกโอ้โห มันนี่จะรู้เยอะไปแล้ว ตายไปนะผมเหลือ2เหลือ2จำไว้ <laughs> แต่ว่าเราชนะทางหมดนะผมแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนตัวแล้วนะ โจมตี1โจมตี2 3 4จัดการมันเทราโลดอนออกมา2ทีนี่ให้มีเสี่ยวจิ๊บจับกันมั่งนี่นะเอาได้แต่การตัวสุดท้ายแล้วสินะอินโดนกันเร็กซ์ <laughs> มีแค่เลเวล15เอาชนะฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้ โจมตี4ตายดิครับที่เอาชนะไม่ได้นี่คือตัวหลักนะไม่ใช่ตัวนี้โอเค ลงไปนอนกอง <laughs> มา ตัวสุดท้ายแล้ว รู้จักอะแคทโทเซกาของฉันซะมั่ง level max เลยนะไฟดูตัวดิโคตรสวย <laughs> งับก็ให้ลูกออสสังหารนะผม29,000โอ้ยสบายอารมณ์ละงานนี้ โอ้ได้200เลยอะแถมยังไม่พอได้ 7,000 โอ้โห ต้องรีบเก็บอุ้ยอีก 7,000 นี่เหรอสงสัยต้องเอาอีกมั้งเนี่ยฮะดูท่าดูทรงอุ้ยสามธาตุประสานยังลงตัว <laughs> เฮ้ยแต่ไม่เท่าไหร่นะผมดูแล้วไม่เท่าไหร่เฮ้ยเดี๋ยวไว้วันหลังค่อยมาเล่นดีกว่าผมยังติดค้างแพ็คนี้ว่ะไม่ได้ว่ะต้องตีเอาซะหน่อย <laughs> เพราะมันง่ายไงง่ายเลยต้องเอาซะหน่อยต้องจัดกันไปซะหน่อย เลือดมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเอาราวๆนี้ก็น่าจะชนะแล้วมั้ง เฮ้ยไปแกล้งแพ้มันหน่อยก็ได้เอาเด้เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันไม่เอาเอาตัวนี้ ดีแล้วดีแล้วดีแล้วตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะผมมาลุยกันดีฝ่ายนะผม ทีแรกจะเอาเลือด200ไปมันน้อยเกินไปนะผม <laughs> สัก400พอไหวหน่อยมันดานุบๆทั้งหลายเนี่ยเก็บ stack เอาไว้นะผม แกสองยังล้มฉันไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ทำอะไรไม่ได้แล้วหัวไม่ฝาดโจมตีสองเฮ้ยโหดไปแล้วเอ้ยเกือบไปเหมือนกันกู <laughs> เอ้ยไม่ได้อย่างงี้โจมตีสามเฮ้ยเราเอามันไปเหมือนกันนะไปนะไปนะโจมตีสามไหม ตัวต่อไปจะปัญหาปะวะ มีสิทธิ์ปัญหาได้นะปัญหาใหญ่เลยนะเพราะว่าตัวต่อไปมันโจมตีเราสองเฮ้ยมันมีแค่สองเองเนี่ยโจมตีหนึ่งสองสามโอเค <laughs> คิดไปอย่างดีแล้ว นี่นะ จากการคำนวณเรียบร้อยออกมามันมีแค่สองเท่านั้น <laughs> ดาไปเรามีสามนี่เราก็กินรวบเลยทีเดียวมา โจมตีสองเรียกว่าบังคับอะบังคับล้วนๆบังคับชนะเลยทีเดียว <laughs> ออกมา เพเลซอไม่ใช่เพเลซอเพเลซอฝั่งนู้น <laughs> ให้ไม่ได้อย่างนี้ดิ พาราเซอร์ดิไม่ใช่เพเลซอนี่ลงไม่นอนกองมาตัวสุดท้ายออกมา <laughs> เหลือแกตัวสุดท้ายแล้วแกรู้สึกว่าเวไหมแต่เป็นฉันเนี่ยเวแล้วเวจัดๆเลยเชียว รู้สึกมันต้อง alone แล้วงานนี้โอ้โหโดนโจมตีสามนะผมเอื้อตายโอ้โห มันก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะ บวกแข่งก้าวไปในตัวด้วยแต่ว่าผมชนะแล้วนะผม ด้วยท่ายันหน้าสุดโหด นี่นะยันก็ไปที่หน้าก็ให้โอ้โหไม่ให้เกียรติผู้ต่อสู้เลยทีเดียว <laughs> ชนะแล้วนะผม ยำแมวโอ้โหได้ดีเอ็นเออีกแล้วมาสุดท้ายแล้วไม่ได้ว่ะกูต้องรับการ์ดซะหน่อย <laughs> วันนี้ต้องรับการ์ดซะหน่อย เราๆนี้ใช่ไหมอุ้ยไหวอยู่มันตัวเหมือนเดิมเลยอารันก้าหมดเลยเฮ้ยเราไม่มีนี่3ตัวถ้ามี3ตัว <laughs> เอามั่งไงเรียนแบบเรียนแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เรียนแบบเรียนแบบ <laughs> มาอ่ะเหมือนกันเลย <laughs> ไม่ได้แก๊งเรียนแบบต้องมานะผม วิ500เอาเราไม่ลงอยู่แล้วตัวเราใหญ่ยักษ์ขนาดนี้ ดิปโลดูคัสนะผม ก็เป็นดิปโลที่แบบว่าหัวไฟลุกแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่หัวไฟลุกนี่มันหนามเว้ยเอ้ยเอาเด้ <laughs> อยากจะใส่อะไรก็ใส่เข้ามาฉันเก็บ stack ให้เพื่อนอย่างเดียวไม่สนใดๆทั้งนั้นเอ้ยมี2ล้มเราไม่ได้ในงานนี้โอ้โหถ้าเก็บ stack เอาไว้ตะกี้นี่มีเสี่ยวเลยนะมีเสี่ยวโจมตีหนึ่ง ให้โอกาส2 ทีแล้วนะ <laughs> ไม่ปานีดีป่ะไม่ปานีปาใส่แล้วเบื่อแล้วโอเค <laughs> เกมซะเถอะอย่าอยู่เลยนี่นะ851อารันก้าหมายเลข1 <laughs> ก็ไปซะแล้วมาหมายเลข2ไอ้ตัวนี้เลเวลเยอะฝักเข่าเลย151เลยอะโจมตีหนึ่งมึงเน้นแต่โจมตีหนึ่งมึงจะโจมตีหนึ่งไปถึงไหนอย่างนี้ก็ได้อยู่นะโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสี่ห้าแถม เดี๋ยวถือว่าเราไม่จริงใจต่อกันต้องแถมซะหน่อยนี่นะเอาเด้โจมตีหนึ่งใช่ไหมไปเลย <laughs> เฮ้ยไม้ตายต้องมานะงานนี้อุ้ยมันมี6เลยนะผมเก็บ stack ไว้แบบ รวดเดียวรวดเดียวเลยอะ โจมตี3ล้มเราได้แน่ มันเหลือ3นะเรายังล้มมันไม่ได้นะเนี่ย <laughs> แต่ไม่ต้องกลัว เราก็ไม่คิดจะล้มมันอยู่แล้วเพราะว่าเก็บ stack เอาไว้ก็ได้เอาแน่อุ้ยมันเก็บอย่างเดียวมี7เลยอ่ะ <laughs> อันตรายสุดๆถ้ามันโจมตี7แล้วไปมันก็เอาโจมตี6นะผมไปเหมือนกันนะเถอะ เรียบร้อยลงไปนอนกองดีนะที่ไม่คิดป้องกัน <laughs> เพราะฉันใส่สุดใส่เต็มอยู่แล้วจริงๆไม่ใช่อะไรอยากจะใช้ไม้ตายเรื่องนี้นี่ <laughs> เพราะว่าไม่ได้เห็นไม้ตายดิโปรดูแคสมานานแล้วนะผมเอาซะหน่อย เควกนี่นะ ปั๊มก็ให้เรียบร้อยดันเสือกยืนอยู่ที่พื้นพอดี <laughs> ถ้าบินอยู่ก็ไม่โดนแล้วเรียบร้อยนะผม จากท่า ทรพีกัมปนาทไม่ใช่ธรณี <laughs> มึงก็มั่วไปหมดอ่ะได้แล้วนะผมชื่ออะไรอ่ะฮาร์ปซิโกเพริต <laughs> บัด ได้แล้วนะผมอาหารแล้วก็ตัวมันไม่ได้ดีใจเท่าไหร่ <laughs> แต่ถือว่าเป็นของแถมจากแพ็คตะกี้กันแล้วกันซึม บดร้องนกหัวงอนนิดนึงถ้าเกิดโตแล้วเป็นหัวไม้ฝาด <laughs> สำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ตัวมันนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะก็อย่าลืมเข้าไปตีกันนะผมก็ง่ายๆเห็นไหมไม่ได้ยากเท่าไหร่นะผมอ่ะวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะผมเพราะว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ทนดูคลิปวิดีโอผมมาต้องนานแล้วด้วย <laughs> อ่ะไปจริงแล้วนะก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะผมกด Subscribe ด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ทนรำคาญกัน <laughs> อย่าลืมกด sub ด้วยละกันไปจริงละ See you again ทุกคนนะผมแฟนดายังเล่นเยอะ <laughs> ไปไฟ